ยังมีหุ่นตัวปลอมลงเลย
มาประสานมาได้ ขอไปเลยได้ไหม
อ่ะเฮ้ยทำไมไปต่อยพี่ถามลงรถ
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
มาเลย
จะไปต่อยเขาลงรถแล้วเดี๋ยว นี่มัน 15
กด F
เฮ้ย
เปอร์เซ็นต์
ค้างทำไมแล้ว
แปลกๆ <laughs>
กด F ค้างทำไมแล้ว
ก็แค่กด F รัวๆเองนะให้มันเร็วๆ ปกติเวลามันจะไป
ไปเดิน
มันจะลักรถคนอื่นมันต้องไปฝั่งที่คนขับดิทำไมมันกลายเป็นไปต่อยคนแล้วเขาลงกัน
แล้วไอ้สามีโดนแน่
ทางลัดเหรอ อาจจะผมอาจจะเป็นปัญหา เล็กน้อยจนที่สุดนะ อาจจะเป็นปัญหาแบบเล็กน้อยจนถึงที่สุดนะ
เดี๋ยวผมยิงนี่กันได้นะ เออ ไม่ไปเออ ไปจอยลง
<laughs> จำได้ว่าต้องยิงไอ้นี่ก่อน
ไอ้ วนไฮนี่มันจำกัดกี่รอบต่อชั่วโมงอะ จ๋า
มันอยู่ที่เงินพี่ที่ได้อะ แต่ผมว่าโดยเฉลี่ยที่ผมเห็นมันสองรอบอะมันจะเริ่มเอ่อละ
ไอ้ครั้งที่เบลผมเคยสามรอบมั้งพอรอบที่สี่แม่งไม่ได้ละ
เพราะเงินไงช่างเงินชิคเก้นเบลมันสู้ของคาโยไม่ได้ไง
พอรอบที่สี่ปุ๊บเออเลิกตังค์ไม่เข้าแล้ว
ใช่เพราะว่า2 ล้านมันเหมือนเซ็ตไว้ว่าประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งไม่มีทางได้เงิน2 ล้านอะ เราควรจะผมว่าบางคนที่มีเสือดำเงี้ยเขาถึงลงรอบเดียวต่อชั่วโมงอะ
ลองดู สักสามรอบอันนี้รอบที่สอง
อันนี้อะไรชิคเก้นเบล
อืม ไหวดิ ไป
เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อายุไม่ไหวด้วยแม่ง ตาย เปาะยิ่หายเลย
ชิคเก้นเบลก็ได้อยู่ตังค์ก็ยังพอได้ดีนะยังพอมีเงิน
มาคุณหาเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ยวิรุธเดี๋ยว ให้ผมวิ่งไปก่อนเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
วิรุธเดินมาพร้อมเดินมาพร้อมอิสมี่อ่ะค่อยๆเดินนั่นอ่ะ
เดินเดินเดินเลยนะ
เดินมาเลยเดินมาเลยค่อยๆเดินมา
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนรถผีรถผีรถผีโอเค
ที่สองเขายังอยู่ไหมเนี่ย
อ่ะ
โอเคไป
โอเค
มันจะกระตุกกระตุกสองสามทีเนี่ย
แล้วเขาก็ไม่แก้เลยนะ
เป็นมาแต่ตอนคาสิโนใหม่ๆแล้วพี่โอ้โหใหม่ๆนะกี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
เหมือน
เอาพี่สอนไปแล้ววะ
สองพัน
เขามี
สิบแปดมั้ง
กินข้าวป่ะพี่เห็นมาแต่เช้าแล้วนะ แปลกๆนะคนนี้อยู่ๆก็ขยันเฉยเลย
ใครอะ
ก่อนอะไรอยู่ๆมาแต่เช้ามาจัดตรงนั้นมานั่งจัดรถอยู่
สงสัยวันนี้หยุดหรือเปล่า
นี่แล้วผมช่วยเดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจด้วยกัน
ไม่ปกติแกก็หยุดอยู่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์อะ ปกติมาทีก็6 โมงเย็นนะวันทีวันอาทิตย์อะ
เลยเหรอ
แล้วปั้นอะไรเดี๋ยวบอกพี่สอนนะโหมัวไปนั่งดูหนังอะไรแบบออนไลน์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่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 ดูหนังโป๊อยู่
หนังอิตามี
หนังหมอ
ซื้อกับข้าวมา หิวข้าว
หนังโกโกวา
เนี่ยเดาถูกซะด้วย
หนังโกโกวา หนังเรื่อง
ไม่มีอะไรกินเลย
หนังโกโกวา
วันนี้ผมกินขนมจีนกับน้ำไอ้แกงแดงอะไร อร่อยดี
โล
เก็บเลยอิตาลี
ได้มาม่ามากิน
ใครเข้ามา
น้ำแตกมา
นี่ไงคนที่เพื่อนมาไว้เนี่ย
เอาพี่ปลาพี่จ้ะ
คุณปาเหรอ
พี่ปาเขาบอกเขาไม่ทำงานแล้วเลย
เขาจะบวชตลอดชีวิตอะ
ครับ
<laughs> ฮะพี่ปาเขาจะเปิดตลอดชีวิตเหรอ
โอ้จบแล้วพี่เจี๊ยบ
<laughs>
ให้เขาทำงานไม่ต้องทำกันหรอก
เขาบรรลุธรรมเขาเลยจะบวชตลอดชีวิต
บวชหนีเมียปะเนี่ย
ไป
เคจีเปิดละ
ปรับพาไปพี่เลยดิ
ไปกับจี ไปจีกับเฮดนะ
อะไรปรับอะไรพี่ ผมเล่นใครอยู่ผมเล่นคาสิโนอยู่ มองไม่ได้
โอ้โห
พี่ซื้อกะซื้อพี่ซื้อหน้าจอมาใหม่
แม่งลงพอดี
หน้าจอบอก
เฮ้ย
บอกบอกอันนี้ไปก่อนบอกช่างบ้านหน่อยช่างบ้านเซียนกับผม
250 เฮิร์ตซ์
โอ้โห
8050 ปะเนี่ย
ร้อยห้า
8050
แต่ประสวนห้าส่วนยังไม่ออกพี่ตี
ปรับอะไรอ่ะ ฮะ
<chuckles>
พี่จะปรับอะไร
จะปรับให้มันสุดอยู่เนี่ย
ปรับให้เจอ ไม่เกิดหลุมดำแบ็คโฮล
ปรับให้สุดพี่ก็ปรับในเกมไงมันก็สุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ย250 เฮิร์ตซ์
พี่ต้องแก้จอจอพี่เป็นอะไรอะ
อ่า ก็ถูกแล้วแต่ว่าไหนไหนพี่จะปรับอะไรอีกมันก็สุดแล้วดิเฮิร์ตอะ
มันรู้สึกว่ามันยังไม่คมเท่าไหร่ว่ะไอ
กิกะเฮิร์ต
ปรับเป็นสิไม่พี่ต้องปรับภาพอีกไม่พี่ปรับภาพตรง
ที่
display ยัง
ทิสเพย์
ไปปรับ sharpness เอาอะถ้ามันคมอะ ไอเดี๋ยวไปนี่ก่อนกราฟิกอะพี่ไปปรับ sharpness เพิ่มโล ถ้าจะเอาภาพคม
อะไรนะ
เลื่อนลงมาอีก ไม่ไอ้กราฟิกอะเออ
อ่า
ลงมาอีกไอตรง sharpness อะ
ดีดีดีเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ลงมาอีกอีกอีก
โอ้หนูหนู
มันจะเป็นหลอด ลงมาอีกพี่เนี่ยก็สุดแล้วดีกว่า ก็คมแล้ว
มีไหม
ไม่พี่ปรับ display ยังแบบว่าปรับหน้าจออะไรยังแบบให้มัน100%ให้มันเป็นแบบของพี่อ่ะ2K 4K อะไรเงี้ย
ปรับแล้วปรับแล้ว
มันเป็น HD มันไม่ได้เป็นตัว
อันนี้เออของพี่ Full HD เหรอ
ใช่
อ่ะงั้นก็สุดแล้ว ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปตั้งกับหน้าจอข้างนอกพี่อะ
เออใช่พี่จะมาตั้งหน้าจอไอ้นี่ก็ที่ผมบอก display ตั้งหน้าจอ
เจ้าหนูเจ้ามานี่สิ
ไม่แล้วสายที่พี่ใช้อะไรกับหน้าเทียมกับหน้าจอ HDMI หรืออะไร
สายสิญจน์
เออ
เฮ้ยอะไร
สาย
สายสิญจน์เนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ
สายสิญจน์ โอ้
ไปเลย
แต่ในตังสุด
โอเคก็เลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอ้ยชาวบ้านไม่เห็นนี่ว่าเลย
เดี๋ยวรอผมวิ่งไปก่อนรอผมวิ่งไปก่อน นะเดินเดินมาพร้อมอิสมีค่อยๆเดินไปเรื่อยๆอะ
มันต้องตั้งปรับอะไรอีกไหม
เดี๋ยวเรามากระพริบจนผมบอกอะ
ไหน ไม่ก็สุดแล้วนะของพี่อะ
อืม
ได้ยังวะ โอ้ ได้แล้วได้แล้วไปเถอะ
นักตาเขาไม่แก้แล้วเขาบอกเขาจะไปที่หาดนางลมอ่ะ
อะไรนะ
น่าจะเอาสุดไปอีก
เขาบอก
ถ้าสุพี่ต้องใช้ 2K 4K แล้วพี่จออะเออ
อืมน่าจะเป็นอย่างนั้น
เห็นเป็นคนใช้ 2K มันก็โอเคนะ
โอเคก็ต่างแล้ว
ถ้า 4K ก็แบตเตอรี่ 3K โอ้ไม่ใช่
อันนี้ได้มาในราคา 3,000 บาทเชื่อป่ะ
ไปเลย ชิบหายยาวๆเลย
อ่ะ 300 เอ้ย
27 นิ้วจอโค้ง250 เฮิร์ตซ์ ได้มาราคา3,000 บาท
อืม
โอ้
พูดเป็นเล่นไป
เอาเรื่องจริงเอา
เฮ้ย
จริงเหรอ
อ้าวทำไมตังค์ลดอ่ะ
ถึกจังวะ
อ๋อผมต้องยิง
มันลดปะ
ไม่เลยมัน
อย่ายืนแช่หน้าประตูนะ
ผมจะฟาด NPC แต่ผมวิ่งช้าไงแม่งมันจะเอก่อน
เฮ้ยแวะเอาเงินหน่อยเว้ย
รู้สึกว่าลื่นขึ้น
เอาไม่เอาอย่างนี้เลยเหรอ
กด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 
เงินเยอะไงพี่
ผมจะทำเทียร์
ภาพมัน smooth เลยอะ
เออ
อีทมี่ไปดิ
ผมแค่
เกียดเอาหน้าไปแนบประตู
144ก็แยกไม่ออกแล้ว
เออ
ไอชิคเก้นเวลนี่ที่เราไปเอารถไปเอาจุดไหนอ่ะ
แล้วผมจะ
ไปเอา B กับ C อ่ะแต่ผมแนะนำว่าเป็น B ดีกว่า
C คือรถอะไรอ่ะ
ดีอยู่ไหน
C มันเป็นพวกรถแนวทหารอ่ะมันจะมีเทอร์มินัสมีไอ เขาเรียกอะไรนะไอรถแนวทหารมันฮัมวี่อ่ะเออแต่ว่าผมว่าไม่ดีหรอกเซนโซมันแค่ play safe เฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ดีมันไม่ได้แรง
ฮัมวี่กับ
B กับ A อ่ะผมแนะนำ B กับ A แต่ B จะดีสุดละ
โอเค
บีกับโ
มีก็คันไหนอะ
มันสุ่มช่างมีไรเดนมีไอ ซีวิกอ่ะแล้วก็
พี่บิ๊กสุโกยแล้วก็
จูกูล่า
โฟกสวกิน
โฟกโฟกไม่มีพี่รถโฟกไม่มี
แล้วผมจะได้ที่ชาเลนจด้วยปะ
ถือว่าคุ้ม สา
ฮะ
ถือว่าผมมันเพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเองเกมเนี่ยไอ้จอเนี่ย ประกันยังอยู่อีกอ่ะ ซื้อต่อมือสองว่ะราคา3,000 บาท
สวย
โอ้
โหถูกอยู่
คือว่า
เพราะว่าเฮิร์ตเยอะมันก็ดีอยู่นะ แต่มันขึ้นอยู่กับสายที่พี่เสียบลงไปกับหน้าจอด้วยพวก HDMI พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สายที่มันแถมมามันก็อันนี้ละ
โอ้บอกเลย
มันจะ
มันก็ใช้ได้10 ปี
มีสายหนึ่งมันชื่อสายอะไรที่มันจะ
พี่ใช้สายนี่พี่ใช้สายนี่
DisplayPort DisplayPort พี่ DisplayPort กับ
VGA
เออ DisplayPort อ่ะเออ
โอ้โห VGA โอ้โหติดกับมัน
โอ้โห VA
โอ้โห
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เอาไปทิ้ง
อันนี้จะไปเชื่อมกับ Windows XP อ่ะ
วินโดว์
Windows 7 Windows 7
ต้องถามว่าแพการ์ดพี่มันมีให้เสียบอยู่เหรอ
ก็ยังพอ
VGA แหละ
ไม่มี
VGA ไม่มีแล้วอ่ะมีแต่ DisplayPort กับ
แล้วรถคุณสายอยู่ไหนอะ
การ์ดใหม่ๆไม่มีเสียบเหรอ
ไปซ้ายเลยไม่ต้องสนใจไปซ้าย
พอเราพิซซ่าเขาต้องปลดล็อกรถไงปลดล็อกราคา
ดี ดีไม่บอกสาย
มันไม่ได้ slow motion อย่างเงี้ยเนี่ย
แลน
ดีไม่บอกใส่สิ
ทองเยอะพี่ทองเยอะทองเยอะ
<chuckles>
แต่ texture มันก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เจอหลังพูด
มันเป็นเงาสะท้อนก็จริงแต่เป็นสะท้อนที่แบบไม่ค่อยชัดอะ
สะท้อนสะท้อน
จะบอกไงดีวะ
พี่ปรับใน NVIDIA เพิ่มเติมเลย
เอฟพีเจยังปรับไม่ได้พี่ตอนเนี้ยมันยังไม่เพิ่มเกมตัวนี้มา
สะท้อนพลัง
ต้องเพิ่มเอง
ไม่งั้นก็มีวิธีเดียวไม่งั้นมีก็มีวิธีอีกวิธีก็คือลง ReShade อะพี่ ใช้ ReShade ช่วย
ทางจีคาเลยเว้ยมา
ให้ผลงานทำให้
ไอ้จำลองอันนี้เลยพี่ ไปเล่น 2K ดีกว่า
เล่น 10,000K แบบเล่น
ถ้าความลื่นอะ
10,000K อะ
อันนั้นนี้หรือเปล่ายาหรือเปล่า รอดได้เลยนะ
เดี๋ยวใช้พี่เจี๊ยบเป็นต้น
<chuckles> เหรอ
ไปจำลองเล่น 2K เอาพี่ผมว่าดีขึ้นนะ
4K
ภาพสวยขึ้น
จำลองสเกล 2K ใช่ไหม
เอ้ยพี่เขาตามมาเลยเลย
อืม ของการ์ดจออ่ะมันมีให้เปิดอยู่
บอกว่าทำว่า
จะบอกสัก 4K เลย
ไอเนี่ยนะ GTA เนี่ยเหรอ
ทุกอย่างอ่ะ ก็ทั้งจอพี่อ่ะ
<chuckles>
มันจะเพิ่มรายละเอียดขึ้นไปอีกแต่ผมว่าพี่เล่นสบายอยู่อะคอมแรงอ่ะ
โอ้ยแต่จอแค่นี้ก็ดีแล้วถือว่าลื่นเลย ในงบประมาณเท่านี้ จากที่ว่าเราเล่น75เฮิร์ตซ์มาทั้งชีวิต
เนี่ยต่างเลยอ่ะ
อืม
ดีไป60มาก่อน อัน
เดี๋ยวเจ๊ลงไปโอ้โหเกือบแล้ว
เนี่ยชับบันไม่รู้ว่าเห็นแบบเดียวกับพี่ป่ะตกกระจกอ่ะเห็นป่ะ
อ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันแตก
เออเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่เป็นกระจกเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมันติดหอกันไม่รู้
เอาผมไปบอก
อ้าว
ผมดูดิ
แก้ตรงนี้ได้ไหม แต่จำได้ว่าภาค
ต้องไป
Legacy มันไม่เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ในต้องไปตั้งในการ์ดจอป่ะ ไหนพี่ดูเลยตั้งค่าเกมก่อน
ตั้งค่าเกม
ชาวบูรา
ไอ้กราฟิกอะ เออเลื่อนไหนเลื่อนลงมาดูอะ ไม่กราฟิกอะเลื่อนลงมา ลงมาอีก DLS ปิดมันก็ลื่นนะ ปิดไปเลยก็ได้ข้างบนอะ
เนี่ยเหรอ
DLS อะ
ก็รู้นั่งโคตรคิด
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ของพี่น่าจะสบายเหรอ มัน boost FPS แล้วมันก็ลดคุณภาพภาพ
เนี่ยนะ
off ไปเลยใช่
มันมีคูณสัก100ไหมอันเนี้ย
ไหนเรื่องมาอีก สุดหมดยัง ก็สุดหมดแล้วพี่ลอง save ก่อน spacebar save ดูดิกระจกมันหายแตกปะ
ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
หายแล้ว ก็ไปเปิดอันนั้นมาไงเดียวไอ้ดิอะ มันลดคุณภาพแต่ว่ามันได้ FPS เพิ่ม
เฮ้ยอุตส่าห์รู้สึกปุ่ม F มันจะทำงานอยู่แล้ว
มันก็หายแล้วนะตอนแรกมันแตกเป็นเส้นเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เนี่ยแต่
รู้สึกปุ่ม F มัน
ก็ยังมีอยู่
ไม่ไหวแล้ว มันเกร็งแล้ว
เห็นเงาไหม
พี่จะเอาเนียนเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วปุ่ม
เนี่ยเนี่ย
F มัน
ต้องลองไป
ดูเงา
ต้องลองไปตั้งในไอ้นี้ driver ดูอีกรอบหนึ่ง
ปุ่ม F มันปุ่ม F มัน
เอออย่าลองอัปเดตก็อัปเดตไปแล้วเนี่ย ตั้งไงอ่ะพี่ไม่เคยเข้าไปตั้งเลย
<laughs>
เดี๋ยวพี่แชร์หน้าจอ
ได้นะ
ปุ่ม F มันปุ่ม
โอเคพี่เข้าไป
F มัน
นั่นแหละ ลองไล่ดูอันที่สองก่อนอันแรกอันสอง อันแรกก่อน
ปุ่ม F มัน
Quality แล้วโอเค เอ manage อ่ะ แล้วก็เลือกไป GTA เอ๊ะเดี๋ยวเลือกอันนี้ก่อน
อะไร
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวก off เนี่ยเปิดไปเลย อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้
มันจะระเบิดหรือเปล่าคอมอ่ะ
ฮะเอาก็พี่จะเอาขนาดนั้นพี่ก็ต้องมานั่งตั้งเพิ่มอ่ะ
มันจะ เอา balance ดิพอดีพอดีให้มันเนียนๆนะสวย
ไอ้นี่ได้ FXAA อีกเปิดอีก
ๆไหนเนี่ยนะ
นั่นแหละเปิด ไอ้ส่วนใหญ่ที่ off อะเปิดแม่งเกือบหมดอะ
เฮ้ย
แต่พี่เอาเนียนๆอะ
โอ้มันไปที่เกมแล้วมั้งถ้าปรับแล้วอยู่
เนี่ยไอ้พวก texture อีกอะ
Texture
นั่นแหละพวก
ขอแค่ดู ขอแค่ดู
นั่นแหละ
XNXX ลื่นก็พอแล้ว
ต้องออนไปเปิดดู
อ่ะ